เย้ แบบเราได้แบบว้าว เอามาเรามา ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Memory of ฝน Channel นะคะ วันนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ The Bonanza Exotic เขาใหญ่นะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนนะคะ มาเที่ยวสวนสัตว์นะคะ เดี๋ยวเราพาทุกคนนะคะ ไปดูสัตว์กันดีกว่าค่ะ มีสัตว์อะไรบ้าง ตามมาเลยค่ะ นี่นะคะทุกคนคือเราเข้ามานะคะ เราจะได้ตั๋วนะคะ แล้วเราก็นำไปแลกอาหารนะคะ นี่ทุกคนนี่คือม้าแคระนะคะ อายุแบบเจ็ดปีนะทุกคน แคะมาก แคะจริงๆ อุ้ยเดินมาหาด้วยอ่ะ เฮ้ยคนนี่คือแบบว่าจระเข้เผือก มีกวางดาวด้วยนะทุกคน นกกระตั้วเมเจอร์มิเชลก็จะเป็นนกกระตั้วดำนะคะทุกคนดู เฮ้ยสวัสดี สวัสดี <laughs> นี่ทูโคทูแคน ลิงกระรอกเนาะ ดูฮัลโหลสวัสดีครับ นี่นะทุกคนโซนตรงนี้นะคะก็คือเขาก็จะเป็นแบบว่าพวกลิงชนิดต่างๆนะคะเยอะแยะมากมายเลย แต่ด้วยความที่มันเป็นแบบว่า นี่ทุกคน ลิงอันเนี้ยเมื่อกี้เนี่ย คือมันอยู่ข้างใน แต่ว่า มันเป็นซี่กรงเล็กๆอะค่ะ เราไม่สามารถแบบถ่ายให้ดูได้เนาะ ขอด้วยรู้จักขอด้วยนะ ดู ไปค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะพาไปดู สิงโตกัน ที่มีแผงคอก็คือตัวผู้นะคะทุกคน ส่วนตัวเมียก็จะไม่มีแผงคอนะคะ เขาน่าจะเป็นแฟนกันน่ะทุกคนดูฮัลโหล สวัสดีจ้า โอ้นอนนอนจ้า นอนกลางวัน น้องนอนนะจ๊ะ หลับ นี่ ว้าว นี่ เข้ามาเราก็จะเจอแบบฟลามิงโก้นะทุกคน ดู ที่นี่ก็จะมีนกแบบนานาชนิดเลย ดู นี่ sun conure ทุกคน นี่นะนี่ก็เป็น sun conure มาเร็ว ว้าว มาเร็ว ปล่อยแล้วนะ ไป มาเร็ว เย้ ทุกคนแบบเราได้ แบบว้าว เออ ค่อยๆกินนะเด็กๆ นี่ไป ทุกคนนี่คือกระตั้วกาล่านะคะ Chestnut macaw ทุกคน เป็นนกพิราบหงอนวิกตอเรียนะทุกคน นี่สงครามนกอีมู นี่คือนกกระจอกเทศนะคะ ตัวใหญ่มากทุกคน ว้าว อืมข้างนู้นก็จะมียีราฟแล้วก็ มีม้าลายด้วยนะทุกคน ดูดูดู เดี๋ยวเราจะไปให้อาหารน้องใกล้ๆกันนะคะ แต่ว่ารู้สึกว่าเหมือนน้องจะมาทางนี้เลย ถ้าน้องมาก็จะให้น้องตรงนี้ นะคะ แต่ดูท่าเหมือนน้องจะเดินมาหาแล้วแหละ <laughs> โอ๊ย ถ่ายวิดีโอนะ <laughs> มาเร็วมาเร็ว มาให้ตัวนู้นมั่งให้ตัวนู้นมั่ง นี่ เร็วโอ้เดินมาหาเลยเหรอฮะเดินมาหาเลยเหรอ ไอ้ลูก นี่ ลูก เอามาเรามา บ๊ายบาย ไปค่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปให้อาหารยีราฟทางด้านนู้นกันค่ะไป ม้าลายไม่สนใจอ่ะ ไปยัง เอาเอา โหดร้ายจังอะฮะ ลิงมาโค แกะบาบารี ทุกคนนี่คือตัวคาปิบาร่านะคะ ทุกคนและนี่ก็คือเต่าซูคาต้านะคะทุกคน ทุกคนแล้วเราก็เจอเต่าซูคาต้าตัวที่ใหญ่ที่สุดแล้วนะหลังจากที่เราเดินในบริเวณนี้ทั้งหมดนะคนนี่คือตัวที่ใหญ่ที่สุดทุกคน น่าจะเป็นแบบว่าแม่ของเด็กๆที่เราเลี้ยงอนุบาลไว้ในนี้นะทุกคน นี่ นี่คือตัวใหญ่สุดของที่นี่นะทุกคน เอ้ยมาเร็วมาเร็ว มามามาเดี๋ยวแบ่งแครอทให้กิน ออกมาเร็ว ออกมาเร็วออกมาหาฉันก่อนเนี่ยทุกคน คุยกับเต่ารู้เรื่องเป็นไงเป็นไง เต่าหรอมีอาหารมีอาหารล่อทุกคนถึงได้ออกมา เอ๊ะ
Wow.
นี่ บ๊ายบายไม่มีอะไรให้กินหรอก บาย ทุกคนแล้วตรงนี้ก็คือกวางเฟลโลหรือว่ากวางขาวนะคะดูดูลุกแล้วนี่ เขาสวยมาก ตัว อัลปาก้านะ ทุกคน นี่ ไม่ทำไมน่ารักจัง น่ารักจังเลยหืม น่ารักจังอ่ะ โอ้ อืม ขอมือหน่อย ขอ หมดแล้วหมดแล้ว ทุกคนคะวันนี้ก็คือจบทริปแล้วนะคะเที่ยวสวนสัตว์นะคะที่ The Bonanza Exotic เขาใหญ่นะคะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย